สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตรงนี้ก็ ถนนเส้นหลักกลางเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับตรงนี้หน้าโรงแรมใบหยก ชาเล่นะครับตรงนั้นเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็คือไปรษณีย์แม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนเย็นๆถ้าเดินลงมาตรงนี้นะครับไปหนองจองคำเนี่ยก็จะเป็น ถนนคนเดินนะครับก็จะมี ข้าวของนะครับ อาหาร ของที่ระลึกเสื้อผ้านะครับ จัดจำหน่าย นี่ครับก็มีเสื้อผ้า ครับมีสติกเกอร์ มี magnet มีอะไรต่ออะไรขายมากมาย นะครับตรงนี้ก็จะวางอยู่สองข้างทาง บางอย่างก็จะเป็น สินค้าชาวเขานะครับ เสื้อผ้าเด็กก็มีนะครับอันนี้มีเครื่องเขินด้วย ก็ช้างนี่ฝรั่งกับนักเที่ยวฝรั่งกับจีนนี่ชอบมาก ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารออมสิน นู่นทางไปหนองจองคำนะครับ ช่วงนี้ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับก็ยังเพิ่ง เริ่มตั้งกันนะครับ นี่ครับก็ของที่ระลึก ของเมืองแม่ฮ่องสอนครับผม นะก็จะมีอาหารมีแบบข้าวของหลายอย่างให้เลือกนะครับก็นี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ นู่นครับไปหนองจองคำนะครับซึ่งเป็นเหมือน ศูนย์กลางเมืองของแม่ฮ่องสอนนะ บริเวณนี้ก็เป็นโซนของกินนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็มี ร้านอาหารนั่งได้นะครับแล้วก็นี่บรรยากาศริมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณหนองจองคำนะครับ ถ้ามองจากยอดดอยกองมูก็จะเห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับนี่ก็โซนอาหารนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีศาลานะครับริมน้ำ